เอออุ้ยอุ้ยอุ้ยเต็มช่อง สวย สวัสดีครับวันนี้พบกับผมจารย์ Vee เหมือนเดิมนะครับผมวันนี้ก็มีกิจกรรมมาให้เล่นเหมือนเดิมนะครับผมเพียงคอมเมนต์อะไรใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับผมแล้วก็แคปรูปภาพไปครับลงกลุ่ม แอทห้าห้าไฟนะครับกลุ่ม Telegram นะครับผม ลงก่อนได้ก่อนนะครับจำนวนสามคนแรกครับสามรางวัลรางวัลละสามร้อยบาทนะครับผมอ่ะ เรามาดูเกมกันเลยครับกับเกมวันนี้มากับเกมไซอิ๋วนะครับกับทุนสองร้อยผม bet ไปที่สิบสองบาทนะครับผม แต่ไม่แนะนำนะ bet สิบสองนี่กับทุนสองร้อยนะมันเป็นมันแค่หลักร้อยนะฉะนั้นมันจะได้น้อยนะเอ้ย scatter มาถึงก็จะมาเลยเนี่ย มาไหมอีกตัวเดียวโอ้ไม่มาเว้ย อ่ะ เอ้ย feature respin สวยครับผมเพิ่ม วาย มาเออมันจะมี feature feature อะไรอะ feature พิเศษนะครับผม อ่ามันจะสุ่มว่าตัวละครทั้งสี่ตัวนั้นน่ะถ้าแบบถ้ามันสุ่มได้ตัวไหนอย่างสมมติว่าสุ่มได้ลิงอย่างเงี้ยมันก็จะได้ ไม่ได้เปลี่ยนลิงถ้ามีลิงในเอ่อในกระดานก็จะเปลี่ยนลิงให้เป็น วาย นะครับผม ง่ายๆครับไม่งงนะ มา scatter อีกตัวเดียวขออีกตัว เอ้ยมามาเอ้ยมาแล้ว scatter มาแล้วสวยครับผมแปดครั้งนะ respin นะ กดสตาร์ทไป เกมนี้ต้องทำให้ตัวทองให้หมดนะ เพราะมันจะคุ้มมากแล้วถ้าทำตัวทองให้หมดนะ เพราะฉะนั้นมันต้องสุ่มให้ได้ วาย เยอะๆนะครับ วาย ออกมาตัวเดียวนะ เอ้ย ไม่มี วาย นะได้ไปสองสามจังนะ สวย วาย มาสอง อย่างนี้ก็บวกไปเป็นตัวทองด้วยเปลี่ยนภาษาคำสั่งเป็นตัวทองมา บวกไปเออโอเค ได้อยู่เท่าไหร่เนี่ย แปดแปด นี่มาวายมาสองอุ้ยสวยเพิ่มอีกสองนะเป็นเจ็ดครั้งนะ อ่าเปลี่ยนหงอคงเป็นทองด้วยแต่มันจะได้ไหมเนี่ยเคไปห้าช่อง แปดสิบนะอีกหกครั้ง เฮ้ย สวยโอ้โหสวยเจ๋ง โอ้ยวายไม่ออกเลยอ่ะ อุ้ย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  โอ้โหไม่เข้าอ่ะคิดดูครับ เกมนี้บทจะดีก็ดีดีนะแต่พอบทไม่เข้าก็คือแย่ไปเลยนะครับเกมนี้ วายมาสองสวยครับผม ได้มาตอนนี้ได้มาสี่ร้อยเก้าสิบนะ เออนั่นแหละอีกหนึ่งครั้ง จบแล้ว เท่าไหร่เนี่ย ได้มาห้าสิบหกนะ อ่าได้มาห้าร้อยกว่าบาทนะผมเป็นห้าร้อยห้าสิบหกนะโอเค ก็อย่าลืมไปเล่นกิจกรรมกันด้วยนะครับผม คอมเมนต์อะไรก็ได้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ แล้วก็แคปรูปภาพนะ แคปไม่เห็นคอมเมนต์ แล้วก็ชื่อตัวเอง เออ ชื่อ ชื่อ ชื่อของตัวเองด้วยนะครับ ชื่อช่อง เอ้ย ไม่ใช่ชื่อช่องดิ ชื่อ user ของตัวเองอะ แล้วก็แคปไม่เห็นช่องของผมด้วยนะครับผม อ่ะ หกร้อยนะ ตอนนี้ได้มาหกร้อย โอ้โห มันเงียบเลยอะ จริงๆต้องหวังพึ่ง scatter อย่างเดียวนะตอนนี้ เฮ้ย มันจะเงียบอย่างนี้ไม่ได้นะ โอ้โห มา แต่สิบแปดนะครับ ถ้า scatter ไม่มาคือมันก็แย่นะ ในเกมเนี้ยคือแบบ ผมว่าถ้าที่ผมลองเล่นเล่นเล่นมาคือแบบ ถ้ามันไม่ได้ scatter ก็คือเสีย เสียแน่นอน เนี่ยอะไรต้องหวัง scatter อย่างเดียวอ่ะ เอ้ย มา เบรก เอ้ย สวยมา นั่นแหละ สามตัวครับผมนะ ได้มาอีกรอบแล้ว สี่สิบแปด เข้าไปอีกแปดครั้ง อันนี้น่าจะได้อยู่นะ บาย บวก Y ไป บวก Y ไปอีก มันจะสวยมันก็ไม่สวยนะ อ่า Y มาสอง ไป เอ้ย มันไม่ได้เปลี่ยนทองให้นะ มันไม่มีพระถังซัมจั๋งสีทอง มันไม่มีสาระพระถังซัมจั๋ง อ่า มา นี่แหละ สามตัว อุ้ย สวย เข้าไหม เข้า โอเค เข้า อีกห้าครั้ง นี่ไง พระถังซัมจั๋งสาม เอาไปดี สี่สิบสี่ อุ้ย นี่ไง เปลี่ยนลิงกันเลย หงอคงนะ เปลี่ยนสามตัวนะ สาระสามตัว เปลี่ยนเป็นทองให้หมด สวย เข้าไป สองร้อยสี่สิบสี่ นี่ไงมา ต่อไปไปลุ้นกับ Y กันนะ ขอให้ Y ออกเยอะนะ อันนี้น่าจะไม่เข้านะ โอ้โห อีกสองครั้ง โอ้ Y ไม่มาเลย เริ่มแย่แล้ว เอออุ้ยอุ้ยอุ้ยเต็มช่อง สวย โอ้โหสามร้อยสิบสองนะครับผม โอเค total win ครับ จบพอดี เจ็ดสามเจ็ดนะครับผม โอเค ผมพอเท่านี้นะ มันเริ่มไม่ค่อยได้แล้ว ตอนนี้ก็ได้จากทุนสองร้อยนะ ได้มา หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสาม นะ เอ่อ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องจารย์ Vee ด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมไปเล่นกิจกรรมกันด้วยนะครับ แจกเงินรางวัล สามร้อย บาทนะครับผม วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ